ใครอยากได้สีผมผู้ดีอังกฤษมาฟังกันค่ะ
โอเคได้เราล้างปากกายแล้วก็ดึง
ยิ่งอยู่ได้เป็นปียิ่งขอบคุณมากค่ะ
ดีเลยจริงลูกค้าต่างประเทศที่หนูมาเนี่ยคือเขา happy มากแต่เดี๋ยววันนี้มาดูนะคะลูกค้าจาก UK นะคะว่ามาทำงานลายเส้นเหลือ30ได้ไหม <laughs> โอเคได้แล้วก็หนูน้องขอตัดออกประมาณนี้ต้องตัดนะพี่ถ้าไม่ตัดไงก็ไม่ได้โอเค
ทำใจแล้วค่ะ
เนาะทำใจเนาะจ้ะไปเดี๋ยวเราเริ่มลุยกันเลยอ่ะพี่แจ๊ค
ลูกค้าท่านนี้เดินทางมาจากอังกฤษค่ะ คืออยากจะบอกว่าช่วงนี้ลูกค้าจากต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเข้ามาใช้บริการกันเยอะมากเลยนะคะ คืออยากจะบอกเลยนะคะว่าอีฉันสวดมนต์ภาวนาทุกคืนขอให้เจองานง่ายๆ
แต่เปล่าเลยค่ะหญิงแม่เจอแต่งานยากๆทั้งนั้นเลยอะยากยิ่งกว่าเรียนฟิสิกส์ตอนม.4 ซะอีก
เดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วนี่ที่หญิงแม่เจองานนั่นนะสิถ้าไม่ใช่งานยากก็ไม่ใช่งานร้านเราสิคะไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีปัญหาผมขาวกวนใจกระวนกระวายกินไม่ได้นอนไม่หลับแคลงใจกระสับกระส่ายคล้ายจะเป็นลมสิ่งที่พ่วงมาด้วยนี่สิย้อมเข้มจัดเพื่อปิดผมขาวบางท่านก็เคยยืดมาดัดมาบางท่านก็ฟอกมาจนผมหยุ่ยจุกกระดุยหรือผมตัวเย่ปะตะเบ้เอเฮก็ไม่ได้ยากเลยค่ะหญิงแม่เขาเจอปัญหาแบบนี้ทุกวันแต่สิ่งที่ยากสุดๆที่ฉันหนักใจก็คือการทำงานไฮไลท์และไปอวดเพื่อนๆที่ต่างประเทศ
ยาก บาง หรือ หญิง
สู้เขาสิหญิงแต่ก็ไม่มีอะไรเกินความสามารถนะคะลูกค้าจากหลากหลายประเทศก็เข้ามาใช้บริการกับหญิงแม่พันเหล็กกันเยอะมากเลยนะคะไหนมาดามจากประเทศไหนที่อยากมาฟาดลายเส้นกับหญิงแม่กันบ้างคอมเมนต์มาค่ะ